ผมว่ายุคนี้เรา independent ใครๆก็อยู่ด้วยตัวเองได้ไงนึกออกไหมไม่ไม่ได้มีแฟนไม่ได้ไม่ไม่มีแฟนไม่ได้เป็นเรื่องแบบผิดแปลกเราไม่ได้เป็นสัตว์ประหลาดซะหน่อยเราก็เป็นคนเหมือนกันแหละก็ปกติดีฮะใช่มีความสุขดีครับผมผมอยู่อย่างนี้ผม happy
แต่แฟนๆเขาห่วงนะอยากให้พี่พีชมีแฟนอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณมากเลยครับ
อ่ะพี่พีชข่าววันนี้
ครับ
หนังฉายแล้วค่ะ
ก็จนได้ครับตื่นเต้นมากๆจริงๆตั้งแต่ กุมภาเนาะต้นปีจริงๆเรามีโปรแกรมจะฉายแต่ว่าโอเคเราถึงเลื่อนมาเพราะว่า โควิดต่างๆโรงหนังต่างๆอะไรเงี้ยครับก็ก็จนมาได้วันนี้ก็ happy ครับทุกคนนักแสดง happy มากๆ
แต่ว่าแบบช่วงนี้งานเรารุมเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
ก็จริงๆผมว่าตั้งแต่ช่วงพอช่วงโควิดแหละเนาะมันก็ไม่ได้มีอะไรฉายเราก็ถ่ายไปเรื่อยๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยจนตอนเพิ่งมันมันเพิ่งมาเสร็จแล้วมันก็เพิ่งมาไล่ออกเอ่อในช่วงนี้อะไรเงี้ย
อืมแล้วโปรเจกต์ใหญ่อะไรของเรามีไหมของหนังต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆตอนนี้มีใจฟูเนาะก็ไปดูกันได้นักแสดงเยอะมาก ตุลานี้ครับก็ มาอีกหนึ่งเรื่องนะครับผมก็ จี ที เอช นะครับผม กลับมาถ่ายทีนะครับก็แล้วก็มีละครครับก็คิดว่าตุลาเหมือนกัน
โอ้โหแต่ว่าตุลานี้อั้นอั้นแบบสุดพลังเลยใช่ไหม
ก็ไม่เชิงอั้นผมว่าทุกคนได้ time slot เวลานั้นพอดีแล้วมันก็เลยมาลงช่วงนั้นกันหมดก็ก็เลยเรียกว่าเอ่ออาจจะเป็นเหมือนช่วงที่คนอาจจะได้เห็นเยอะหน่อย
งานเยอะที่มีเวลาพักผ่อนไหม
จริงๆก็คือการพักผ่อนก็คือทำงานแหละครับได้เจอเพื่อนๆได้เจอนักแสดงก็สนุกดี
อืมอยู่กับตัวเองมากกว่านะช่วงนี้
โอ้โหอยู่ในกองก็ไม่ก็ไม่ก็ไม่กับตัวเองนะฮะก็มีทีมงานเพื่อนเยอะไปหมดก็ entertain กันตลอดเวลา
แต่พี่พีชออกงานเยอะรับงานเยอะ
ครับ
ช่วงนี้คือแบบยังไงคะ
ก็ไม่ได้เยอะนะคือ เอ่อ จริงๆผมก็ถือว่าไม่ได้ไปอีเวนต์เลยนะตั้งแต่ช่วงโควิดที่ผ่านมาก็ก็ไม่ได้เยอะแต่ว่า ก็เราก็อยู่ในกองถ่ายแหละครับเน้นใช้ชีวิตกันกับการแสดง ก็นักแสดงก็อยากแสดงแหละครับก็เลย
เห็นพี่พีชออกมารีวิวชีวิตโสด
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ก็ปกติดีฮะใช่มีความสุขดีครับผมผมอยู่อย่างนี้ผม happy
แต่แฟนๆเขาห่วงนะอยากให้พี่พีชมีแฟนอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณมากเลยครับ
เราถามถึงในเชิงที่การอยู่คนเดียวมากกว่าค่ะ มันใช้ได้ใช้ชีวิตในการทำ ทำอะไรมากกว่าใช่ไหมคะหมายถึงว่ามีเวลาในการ
ผมว่ามันไม่ได้
ทำสิ่งที่ชอบ
มันไม่ได้แปลว่าอยู่คนเดียวจะได้ทำอะไรเยอะกว่ามันไม่ได้มันไม่ได้มีอะไรอย่างนั้นคือหลายคนเขาก็มีความรักเขาก็ทำได้นึกออกไหมผมว่ามันไม่ได้เป็นกฎเขียนมาว่าแบบมีแฟนจะไม่มีชีวิตของตัวเองมันมันผมว่ามัน manage กันได้มันแค่ timing เราอาจจะไม่ได้ตรงหรือเปล่าแค่นั้นอะไรอย่างเงี้ย แค่นั้นเองแค่นั้นเอง
เดี๋ยวนี้เทรนด์การอยู่คนเดียวได้อะไรมีความสุขกับตัวเองมันมามันมา แบบว่าตอนนี้เรา เทรนด์อยู่คนเดียวอะค่ะ มันมาแรงหรือว่าเราอยู่ด้วยตัวเองได้อย่างเงี้ยค่ะ เรามีความรู้สึกยังไงบ้าง
ก็จริงๆผมว่ามันก็อยู่ในยุคที่ บางคนไม่จำเป็นจะต้องมีคู่ครองก็ได้ก็มีความสุขได้คนเราความสุขเริ่มที่ตัวเองมีบางคนเขาก็มีความสุขมันก็แล้วแต่คนนะผมว่าความสุขแต่ละคนเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนกันแล้วมันไม่ได้มีกรอบนะครับว่า อันเนี้ยเรียกว่าเป็นความสุขในอุดมคติแต่ละคนมีความต้องการของตัวเอง
แสดงว่าเราไม่ได้ค้นคว้าหรือไขว่คว้าหาความรักใช่ไหมคะพี่พีช
ไม่ผมว่าอะไรจะเกิดก็เกิดนะใช่ถ้ามีก็ดีไม่มีก็ก็ไม่เป็นไร ครับ
ส่วนตัวเดี๋ยวนี้ชอบอยู่คนเดียวไหมคะหมายถึงว่า
มันอยู่ยังไงก็ได้ผมว่าผมไม่ได้คาดหวังกับการที่แบบว่าเราไปฝากชีวิตกับคนอื่นเรา เราอยู่ในแบบที่เราเป็นนะฮะอืมคือถ้าจะถ้าจะมีความรักก็มีก็ก็คงแฮปปี้ดีเหมือนกัน
หลายคนอาจจะสงสัยแบบเวลาพี่พีทว่างเนี่ยจะใช้เวลาในการทำอะไรซะส่วนใหญ่คะ
ก็ ทำงานฮะเล่นหนัง เจอเพื่อนๆประปรายฮะปกติทั่วไปแหละผมว่ามันก็เหมือนทุกๆคนแหละเวลาว่างก็หาอะไรทำ
ช่วงนี้ก็คือ รีแลกซ์ บ้างไหมคะ
ใช่ ก็ต้องพยายามครับผมว่าการพักผ่อนคือการทำงานเหมือนกันถ้าถ้าเราได้พักผ่อนเราก็จะพร้อมทำงานเพราะฉะนั้นการพักผ่อนคือการทำงานครับใช่
พี่พีชถ้าพี่พีชเจอเพื่อนแบบว่ามีแฟนอะไรเนี้ยแล้วเราแบบไปโสดๆอะไรเนี้ยเราเขินๆไหม
ผมว่ายุคนี้เรา independent ใครๆก็อยู่ด้วยตัวเองได้ไงนึกออกไหมไม่ไม่ได้มีแฟนไม่ได้ไม่ไม่มีแฟนไม่ได้เป็นเรื่องแบบผิดแปลกเราไม่ได้เป็นสัตว์ประหลาดซะหน่อยเราก็เป็นคนเหมือนกันแหละ
อีกสี่นาที แต่เราก็ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวอะไรมากขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็ไม่ก็ไม่ได้เยอะขึ้นหรอกมันก็มีงานนู่นนี่ทำก็ใช้ชีวิตปกติทั่วไปครับ แฮปปี้ดีฮะแฮปปี้ดี ครับผม เย้